สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง Facebook ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ แล้วก็เพจซื้อขายเครื่องมือสองทุกชนิดนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าดีๆนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับผม ผมขอขายตามสภาพนะครับ เครื่องนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่งบไม่เยอะนะครับ ต้องการหาเครื่องกำลังสูงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับผม วันนี้ผมขอเสนอนะครับ เจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ พัดนะครับ รุ่นตาไฟใหญ่นะครับผม เครื่องอ่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ผมมองอยู่ที่สภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับเครื่องนี้เรานะครับ เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับ เราซื้อมาแล้วก็ขายเลยนะครับ เราอยากจะให้ทุกท่านที่งบไม่เยอะมากนะครับ พอจับต้องได้สำหรับเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับยังติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วเราก็รับประกันเรื่องอ่างไม่มีแตกนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่มีขาดนะครับ ฝาสูบแท้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะฮะ เรารับประกันสามจุดใหญ่ให้คืออ่างเครื่องข้อเหวี่ยงแล้วก็ฝาสูบนะครับ เรารับประกันให้สามจุดนี้ว่าไม่มีชำรุดหรือแตกหักนะฮะ เราขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับเราขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่เป็นเครื่องที่ขายตามสภาพนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ เราซื้อมาแล้วเราก็ขายสภาพนี้เลยนะครับผม เผื่อท่านใดงบไม่เยอะนะครับ อยากได้ สิบสี่ แรงคูโบต้าแท้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน ก็เรียนเชิญครับผม เดี๋ยวผมวิดีโอให้ฟังครับ ครับสำหรับเครื่องนี้ก็ติดง่ายนะครับแรงอัดยังดีนะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงยังแน่นนะครับไม่มีหลวมนะครับสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับท่านที่งบไม่เยอะนะครับอยากได้เครื่องสิบสี่แรงไปนำไปใช้งานกันนะครับ เครื่องนี้เรามีแค่เครื่องเดียวนะครับที่ราคานี้นะครับ เราขอขายตามสภาพกันที่สภาพนี้เลยแต่มีการันตีให้เจ็ดวันครับเราให้การันตีที่เจ็ดวันนะครับ เอาไปใช้เกิดชำรุดหรือไม่มีแรงหรือว่าใช้งานไม่ได้นะครับเรายินดีเคลมภายในให้ทุกกรณีสำหรับเครื่องนี้เจ็ดวันนะครับสำหรับเครื่องนี้ ตอบโจทย์คนเงินน้อยนะครับหรืองบยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องเป็นเครื่องนี้เลยนะครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ นำไปใช้งานกันได้เลยสำหรับเครื่องนี้นะครับผม ไม่ซีเรียสเรื่องอว่าต้องสดต้องสวยมากก็ต้องเป็นเครื่องนี้เลยนะครับ ร้านทรัพย์โสภณจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้าขอย้ำอีกทีนะครับ สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราจัดส่งขนส่งเอกชนได้ทั่วไทยนะครับราคาเริ่มต้นขนส่งอยู่ที่เก้าร้อยบาทถึง สองพันสองร้อย บาททั่วไทยนะครับ สวัสดีครับ